อ่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มการเพิ่มผู้ติดตามนะครับหรือว่าเพิ่มยอดฟอลของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับตัวนี้อ่าการเพิ่มยอดฟอลนะครับก็สามารถดัน TikTok ของเราได้นะครับหรือว่าจะเป็นการเป็นเอาเป็น live stream ได้เหมือนกันนะครับเนาะในการดันผู้ติดตามอ่าทำยังไงก็มาดูเลยอย่างแรกนะครับทุกคนเปิด Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า เอส เอ็ม เอ็ม โดลา ดอท คอม แบบนี้นะครับ อ่าแล้ว enter ไปได้เลยนะครับอ่าพอถึงตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีดีนะครับแบบผมให้ทำการลงชื่อก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่มีมาสมัครใช้งานกัน อ่าชื่อใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้งสี่อย่างนี้อ่าอีเมลนั้นก็มั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นใช้อีเมลจริงเมื่อทำการกรอกแล้วนะครับติ๊กแล้วนะครับตรงนี้ด้วยต้องติ๊กนะครับแล้วก็ทำการสมัครใช้งาน อ่าแล้วก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ อ่าพอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ก็มีบริการต่างๆมากมายเลย Facebook นะครับเป็น TikTok นะครับแล้วเป็น Instagram แล้วก็เป็น YouTube ด้วยนั่นเองนะครับอ่าก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะครับก็รองรับกันเหมือนกันนะครับทุกคนสามารถเดินดูได้เลยอ่าตรงหมวดหมู่ก็อาจจะเป็นเพิ่มต่างๆเลยเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มฟอลเพิ่มคอมเมนต์ถูกใจอะไรต่างๆ live stream นะครับมีหมดนะอ่าเพิ่ม sub นะครับของยอดวิวก็มีนะครับเนาะทุกคนสามารถเล่นดูได้เลยอ่าส่วนผมนะครับก็จะมาในหัวข้อ TikTok ตรงนี้นะครับแล้วหาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวนี้นะ และดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการบริการตัวไหนนะครับครับเขาจะมีบริการให้เลือกเยอะใช้เยอะแยะเลยอ่าส่วนก็จะตัวแรกไปนะครับอ่าแล้วเจอคำอธิบายกับคำว่าโนตัวนี้นะครับให้ทุกคนหยุดอ่านกันก่อนนะครับพอแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับไปทำการวาง แล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดผู้ติดตามนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะครับผมก็อาจใส่ไปนะครับสักสิบแล้วกันนะครับขออนุญาตดูยอดผู้ติดตามเดิมด้วยนะครับอ่าก็จะเป็นสองเจ็ดศูนย์นะครับไปตีไปกลมๆเลยอ่าแล้วพอค่าใช้จ่ายขึ้นมากดส่งไปเลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับก็ง่ายเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในการปั๊มผู้ติดตามตัวนี้นะอ่าถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับอ่าในวันที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับจะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับถ้าขายยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับเพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไปแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับอ่าแล้วจะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับมีค่าใช้จ่ายบอกนะครับมีบริการที่เราเลือกกับสถานะของระบบด้วยนั่นเองนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ อ่าการเติมเงินนะครับการเติมเงินจะมีอยู่สี่ช่องทางเลยนะครับให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับแล้วก็คริปโตแล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับแค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะอ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ หาหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับอ่าแล้วครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับจาก สองหก นะครับ สองหกแปด ก็เป็น สองเจ็ดเก้า แบบนี้เลยนะครับ ก็เพิ่มกันมาจริงๆนะครับ ได้จริงนะครับยอดเนาะอ่าถ้าใครนะสนใจปั๊มผู้ติดตามแบบนี้ ปั๊มไลค์ ปั๊มอะไรนะครับ เกี่ยวกับแพลตฟอร์ม TikTok ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลยอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ถ้าใครสนใจก็จัดไปเลยนะครับอ่าวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ